เอาบ้านอัน
ไม่ได้เจอกันนานเลย
อ้อเข้าไป
จำไม่ได้แล้ว มีตังจำไม่ได้แล้วเหรอ ฮะ มีตังจำป๊าป๊าไม่ได้เหรอ
ป่วยไปจะป่วยได้เหมือนเออ
มีตังจำป๊าป๊าไม่ได้เหรอ หืม มีตัง มีตังจำป๊าป๊าไม่ได้เหรอ หืม
คือคำว่าคำนี้ไม่ตาไปแล้วบ่คำ
มีตัง ตัง มีตัง จำไม่ได้แล้วเหรอ นี่ หันไปไหนเรา มา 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 ขึ้นมือมา เร็ว มา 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 มาเร็วมา ไม่กัด ไม่กัด เจ็บหมดแล้วเนี่ย มาขึ้นมือ มาขึ้นมือเร็ว แค่นี้ก็ไม่ฟังอย่ากัด เจ็บทั้งวันแล้วเนี่ยป้าเจ็บอ่ะเกาให้มา เกาให้นะ เกาคางให้เลยเลย โอ้ เกาคอให้เลย เกาให้นะ มา มา มาขึ้นนิ้ว มาขึ้นนิ้วมา ขึ้นมา ไม่กัด ไม่กัด ไม่กัดจิ มาเร็วๆ โกรธเหรอ ฮะ จำไม่ได้แล้ว ถ่ายแล้วงั้นอ่ะ ไม่ถ่ายแล้วนะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายเร็ว